สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูผักอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ต้นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะ ดอกมันนะคะ นี่คือดอกมันนะ นี่นะคะ นี่ต้นมันนะคะ นี่ค่ะ ต้นเดียวค่ะ นะคะ นี่ต้นเดียวนะคะ แตกกิ่งนะคะ นี่ค่ะ แตกกิ่งนะคะ นี่เราก็ทำค้างให้นะคะ แล้วก็แตกกิ่งมาแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แตกกิ่ง แตกยอดนะคะ นี่ค่ะ นี่ดอกมันนะคะ ดอกมันนะ และนี่ค่ะ เริ่มเป็นฝักแล้วนี่ค่ะ อันนี้ถั่วฝักยาวสีแดงนะ ถ้าสีเขียวมันก็จะฝักออกสีเขียวนะคะ นี่เป็นถั่วฝักยาวสีเขียว สีแดงนะนี่ค่ะ นี่ดอกมันนะคะ นี่รุ่นนี้ก็เป็นดอกแล้ว แล้วก็มีฝักอ่อนแล้วนะคะ ยังเก็บไม่ได้นะคะ นี่คือ ถั่วฝักยาวสีแดงค่ะ นี่ค่ะ ยอดมันก็เนี่ยไปอย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะ ยอดมันแตกไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ต้นเดียวนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นี่ก็มีค่ะ มีฝักแล้ว มีดอกด้วย มีฝักด้วยนะคะ ค่ะ ยอดมันก็เลื้อยยาวไปแบบนี้เลย นู่นไปนู่นเลย นะคะ นี่มี นี่นี่นี่ฝักนี้เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ฝักนี้เริ่มโตแล้วนะนี่ค่ะ พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ฝักนี้นะ โอ้ย ร่วงละ นี่นะคะ พรุ่งนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ พรุ่งนี้เก็บได้แล้วค่ะเนี่ย นะ ถั่วฝักยาวสีแดงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม รุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกที่ฝักใหญ่นะคะ แล้วก็มีไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้รุ่น รุ่นเพิ่งเป็นดอกค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นดอกเนี่ย เป็นฝักแล้วนี่ ดอกจะหลุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ดอกจะหลุดแล้วนะคะ เนี่ย เป็นฝักแล้วนะคะ อ่อนๆนะ เป็นดอกก็มีนู่นน่ะ สีม่วงนะคะ โอเคนะ ถั่วฝักยาวสีแดงค่ะนี่เขาเรียกถั่วฝักยาวสีแดงนะ นี่ค่ะ นี่ก็รุ่นรุ่นที่สองนะคะ นี่รุ่นแรกนะคะ เห็นไหม ฝักอ่อนฝักอ่อนออกมาแล้วนะคะยังไม่ยาวนะ อันนี้รุ่นที่ สามนะคะ โตรุ่นที่สามนะฝักก็จะอย่างนี้ แล้วก็ฝัก แล้วต่อไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะ โอเคนะถั่วฝักยาวค่ะสีแดง จะได้กินอีกแล้วนะคะ ผักปลูก เน้นไม่ขึ้นเองธรรมชาตินะ เนี่ยมันขึ้นเองเม็ดมันร่วงเราเคยปลูก เม็ดมันร่วงแล้วมันก็ขึ้นเองนะคะ นี่ค่ะฝักนะ นี่นี่รุ่นหนึ่งอันนี้เป็นดอกนะคะนี่มัน นี่นี่เป็นดอกนี่ก็เป็นฝักอีกนะอันนี้ออกมาแล้วเป็นฝักแล้วอันนี้ก็รุ่นต่อมายาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝักรุ่นต่อไปก็ยาว ยาวเก็บได้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่จะได้กินอีกแล้วนะคะถั่วฝักยาวสีแดงค่ะ โอเคนะ โอเคนะคะวันนี้ พรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วนะคะถั่วฝักยาวสีแดงนะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะนี่เป็นดอกนี้เดี๋ยวก็เป็นฝักนะเนี่ย นี่อ่ะมันเป็นฝักนะ เดี๋ยวเราเก็บรุ่นนี้ไปแล้วแล้วก็เก็บรุ่นนี้ต่ออีกเดี๋ยวมันก็เป็นฝักออกมาเล็กๆอย่างเงี้ย โอเคนะจ๊ะ โอเคนะ บ๊ายบายจ้า ได้กินอีกแล้วนะคะถั่วฝักยาวสีแดงจ้า